สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาซิกกอกนะคะ ฝ่ายพี่ใหญ่ก็กำลังจัด เวทีดนตรี
จ้างแม่ทะเบียนเรื่องแสง
เมื่อคืนนี้เท่าไลฟ์สดอยู่บ่เมื่อ
บ่
ใครนั่นเลยสะเขาถ่ายคลิปบ่
บ่
มาเห็นยัง
เฮ็ดงานเลยละ
เห็นงานแล้วแต่ว่าเธอถ้าไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้มาเลยบ่ อ๋อไอ้อัน
แอะแอะแอะยังบ่ได้กินตอนกินจะลง
มันละลงเหรอ โอ้ก็มาสวยนี่ละ
ยังบ่หยิบหลอดอยู่
กันเห็นมากกันเห็นทอดทอดไปเลยไข่ไข่ปลาไปดีไปแล้ว
ไปป่ายัง
ปลานั่นละตัวทอดทอดนั่นละ
เอาอยู่ไหนกินน้ำได้
อ้าวอีเหนียวไปเท่าหมาไปแล้วเหลือแต่เหลือแต่ก็โหมันแต่ว่าไข่เหลือเขากินไปแล้วเมื่อกินจ้ะ
ต้มไก่ป้า
ไป กินแต่ไข่
อืม
และกิโลกรัมก็เหลือไม่มีว่าหนูเอาไปให้หมานะไปโลดมันว่า แต่กลาง
มันนอก ตัวละห้าบาทเลย
นั่นน่ะ
เย็นเมืองลงเอา
กันกันกันแล้วกินนั่นกันแล้วว่าเออเอาเอาเลยมันก็เอาไปเลยอีเหนียวเมื่อละ
ตัวละห้าบาทก็จะกินที่บอก
มันว่าไข่ไปไหนหมดแล้วใครกินหมดมันว่า
ตัวละห้าบาทจะบอกไปเลย
บอกไอ้เหนียวว่า
อืม
อ้าวหนูไม่มีเงินหนูไม่ได้รำมันว่า กินต้มผัก ต้มผักป้าไทยบ้าน มืดแปดร้อยด้วยนี่
จ้าง
ฮะ หาก็ว่า ถ้าว่าซื้อแบบนี้ก็ก็เอาแบบนี้ตะกี้กันว่าเรากันว่าเราซื้อรถตัวนี้มานี่ ถ้าเพราะว่ามันมีอยู่นั่นน่ะมันละล้มก็เลยเอาเบิดทั้งขาทั้งอันนี้มันเลย ไม่ได้มันไม่ได้เก้าอี้อันนั้นตั้ง มันก็เลยซึมลงเสื้อพื้น ซึมลงไปเติมพื้นเลย เพลงเสื้อเพลงเลยติดลิขสิทธิ์
ว้าว มาเปิดน้ำมาบัดนี้โอ้
เออ
มันคือมันหดมันหลาย เปียกน่ะ
แต่จะกันโฮสกันโฮสกับเบนี้เบนะกันไม่ได้โฮสสองเบมันยังมันไหลจะเท่า
ไม่ไหลน่ะ
กันโฮสแค่นี้มันไม่ไหลไม่ไหลมันไม่ฮอดเท่าดอก ไม่ถึง เอาสองอัน แล้วตัวตัวอันนั้นเด้ตัวของผู้ชายเด้ไปไว้ทางเรือวันนี้
หืม
ตัวของผู้ชายนั่นเด้ท่านนะเอาไปเอาไปทางเรือวันนี้เพราะ
ครับ ไม่ได้ติดใจดอก
เพราะว่าอันนี้มันเป็นห้องน้ำไม่ยิ่ง
ที่ที่
ที่ทางหลังนะบ่
อืม เครื่องเสียงเนี่ย สองร้อยได้หลอกคาราโอเกะ หลอกคาราโอเกะได้ด้วยนะ
ฮะ เพราะว่า
หลอกคาราโอเกะวะเครื่องเสียง
เครื่องเสียง
อืมหลอกคาราโอเกะได้ได้สองร้อย
สองร้อยนะบ่
อืม
เดี๋ยวคุณอนุวัฒน์อันนี้เป็นอะไรเขาเมิดไปเอาอันของพระโอนมาเออ
หึ
ตัวของพระโอนเปิดได้อยู่บ่
บ่ยบ่กล้าต่อแล้ว
ของพระโอน
ของลุงก็มีหน่อยสองร้อยกันยังวะ
ของลุงก็ได้บ่ สองร้อย
อืม
เดี๋ยวบอกคุณอนุวัฒน์บอกพี่ใหญ่ให้ เมื่อขอค่ายาสูบสองร้อย
อืมแตะ อ่างแห้งเลย
แล้วก็ได้จกผนังนี่แหละน้องมูจกผนังไปพื้นเลย พอ สร้างข้ามปีดูสิ ปีที่แล้วก็นี้แล้วก็สร้างอีกข้ามอีกปีหนึ่ง ทุกคนมาปีหน้าก็ตะลึงนะคะโดยฝีมือบ่าวมืด
โอ้เขาจะไปเห็นเลย
เอามาติดอีกต่ออีเด เอามาทำอีก
โอ้สาธิตอ่างหาซื้อ
ติดอ่างแล้วก็ต่อน้ำ เดี๋ยวไปดู สอง เพื่อนนะคะป้าดากับป้าไทยบ้านอยู่ไหน เขาอยู่ไซสองเท่า ไปดูสองเถ่าทำอะไร วันนี้น้องไพลินไม่มา ไพลิน อ้าว มาดูเพื่อนๆเฝ้านา ทำกิจกรรมอะไร เอาลงหมดเลยบนนั้นนะ แตกยอดใหม่ เอาลงหมดเลยบ่ภาษาประดา ต่ำๆเลยบ่ แต่ต้นทองอุไรไม่ได้เอาลง
เออป้าก็คือเอาลงที่เดียวนะ
ฮะ
ป้าก็คือเอาลงที่เดียวนะ
ทองอุไรนี่ก็เอาลงเหมือนกัน
อืม
แล้วเอาผลิตตาสามีเอาพาบ่
เออเอาพาแล้วก็ไม่ได้เอาพา
เส้นพาเจ้า
ก็ไม่ได้เอามา
แล้วเจ้าผลิตตาสานี่
เอากันไก่ด้วยยานั่นเลย
ตั้งใจยังไง
น่ะกันไก่อยู่ก็ตาเขาอันนี้ก็มี
แล้วป้าได้บ้านไปไหนแล้วจ้ะ
ขึ้นไปแล้วดิ นี่กันไก่นี่นะ
เออมาแต่งย่างอยู่วันนี้
แต่งนั่นเลยแต่งนี้ละว่าแตงกวาจักแล้วเขาไม่ได้ไต่
นี่แตงอยู่นี่เนี่ยแล้วก็ตาจะนี่ได้อยู่เรื่องแตง
อ๋อเขายังไม่ได้ปลูกเลยจังห่อเลย
นี่ บ่
อืม
จะปลูกจะตัด
อืมอันนี้นี่ตัดเล่มคือปัฐบาลอย่างเงี้ย
ตัดแบบนั้นนะบ่
อันนี้เด็กมันตัดเหนียว
เอาอยู่บ่
นี่ตัดเล่มอันแถวอัน แถวอันน้อยน้อยนี่นะเออ
ก็เลยว่าเจ้าเลิกตัดแล้ว น้อยนี่บ่
เออ
ตัดออกเลยเอา
เออตัดออกเก่งเก่งคือของปัฐบาลน่ะนะ
บ่ เราต้องเอาผาบ่เฮาเฮาคือผาบ่มือนะแม่
เออ
อ๋อไปที่บ้านขึ้นบ้านแล้วบ่
เออมันไปอะไรได้ที่อนุวัฒน์มา
บ่
เรียนไลฟ์สดนะ เจ้าอย่าไปดึงลงเด้อนั่นน่ะ
ฮะ
อย่าดึงลงเด้อแล้วเนาะ
โอ้ข้างนอกบ่
อ่า เออเจ้าก็ตัดเล่มๆแล้วก็
เขาก็ขึ้นอยู่ว่าเอาสิจะเอากินอุ้มไว้เผื่อกันบ่จะมีเว้าเขาก็เว้า คุยอยู่
เอา ตัดออกแล้วเอามันไปให้มันไหม
อืม โอ้อันนี้ได้การเลยห้าวมากเลยเข้ามากเลย
อืม
ใครจะขับรถสามล้อเนาะบัดนี้ ใครขับเป็นบ้าง
เออก็เอาล้อยูเอาออกอ่ะ
ล้อก็อันนั้นนะเออไม่ได้เอาล้อไปซ่อม
อืม
ล้อลูกปืนแตะหมดแล้ว
อืม
ลูกปืนมันแตะแล้วนะ
ล้อก็ลุกไปพ่อล้อแล้วจิ
ล้อหลุดหมดแล้ว สามล้อเครื่อง
ปล่อยไว้ก่อนนะยังเอาล้อมาเชื่อเอา
ข้าวมาตามนำแบบนี้
หืม
ข้าวมาตามแบบนี้
ตาบอกไม่ได้มา
มา
อืม
อยู่ออฟฟิศบ่
ปัจจัยตัวนี้มันมีเฮา
เราอยู่ออฟฟิศอยู่
อืม
เออแมนเพิงเขาตามเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้เอาขึ้นนี้ได้
มันมีแต่เฮาอันนั้นน่ะ
อันนี้เราได้การเลยนี่
เออ ของค่อยประจำนะอยู่กับตานะ
เออบ้านจำปาเขามามัดผ้ามัดเผลือเลยบ่
อืม
มามัดผ้ามัดตกแต่งแล้วตัว ตัวตัวพระนั่นแหละวะ
แต่ง เออ
ตัวพระพระพุทธรูป
พระพุทธรูป พัฒนาหลายอย่างทางข้างทาง ก็เลยก็
เขามาพัฒเขามาพัฒนาบ่
อืม
อืม
พัฒนาทางเข้า
อืม
พ่อเห็นควันกุบก่อน มันห้าวหายใจนะ
ข้าวโพดเด้ปะดาข้าวโพดมาแล้วนะ
มาเลยย่างมาเลย
นั่นแหละจะไปปลูกตรงไหนเจ้าปลูกทั้งเทิงนะบอก
เออคนละคู่ผสมเสื้อกับหนังพักเหรอ
ก็จะแบ่งปลูกนั่นแหละปลูกปลูกใกล้ๆกันนั่นแหละก็จะเอาอันนั้นเนาะ
อืม
พักนะคนละซับซับซับว่าคนละปูนะแบบนี้คนละปูมัสลี ปลูกขนาดเก่าล่ะ อะไรมาไปไหนเนี่ยมาดำนะ ปลูกคุ้มละเม็ดเด้มาอันมาเนี่ยนะมาข้าวโพดอันนี้นะ คุ้มละเม็ดละเม็ดหรือว่าสองเม็ดนี่แหละไม่ได้ปลูกหลาย ฉะนั้นนะมันมีอันนั้น
เออลืมกุญแจยางเอ้ย ลืมกุญแจที่ประตูบ้าน
เรียบร้อยแล้วจ้า ให้มันแตกยอดใหม่นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นนะคะ ก็คือพี่ใหญ่มาแล้วเราก็จะปากันไปไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวมันดึกเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ สิบห้านาที